วันนี้มาช่วยทำความสะอาด พร้อมทั้งประดับประดาบริเวณวัดป่าซางงาม ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน วัดของเจ้าคณะตำบลป่าซาง พระครูไพศาลปริยัติกิจ ด็อกเตอร์ ก็วันนี้ก็ได้ทำเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็ประดับประดานิดหน่อย วันงานสรงน้ำพระธาตุจริงๆ แล้วเนี่ย เขามีวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 มิถุนายน 66 นี้เอง ก็นี่ก็ถ่ายทำบริเวณวัดที่จะมีงานสรงน้ำนะครับ นี่ก็เห็นก็เป็นวิหารแก้วในภายในวัดป่าซางงามของเรานะครับ ก็สวยสดงดงามมากนะครับ ก็จะให้เห็นส่วนที่เป็นติดกระจกด้านในด้วยนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดป่าซางงาม ครับ ภายในก็ร่มรื่นเย็นสบายเลย ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รีโพสต์ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ มีได้มาแค่นี้นะครับ ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประจำวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันเสาร์ วันอังคารนะครับ วันศุกร์ แล้วก็นี่เป็นพระรอดนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นี่เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ นี่เป็นพระศิวลีนะครับ สะท้อนแสงนิดหนึ่ง พระศิวลีก็ได้มาห้าองค์นะครับ และนอกนั้นก็เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ เพื่อนๆ ใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ 199 ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อย สวัสดีครับ